เห็นโฆษณาที่บ่อยช่วงนี้เลยละครเลยไม่ค่อยได้เห็นมีถ่ายอะไร
ความจริงละครตอนนี้ก็ถ่ายหนักครับถ่ายหนักทั้งสองเรื่องเลยมีท่านชายในสายหมอกซึ่งของช่อง 3 เป็นของทีวีทันเดอร์แล้วก็มีของซิกเซนครับของพี่ต้นชลพีซึ่งตอนนี้ก็ทั้งสองเรื่องอัดหนักเหมือนอยู่เหมือนกันนะก็คือมันความจริงแล้วมันเป็นเอฟเฟกต์จากน้ำท่วมมาเหมือนกันคือความจริงมันต้องเปิดตั้งแต่ปีที่แล้ว โดนน้ำท่วมไปปุ๊บเขาก็ต้องมาเปิดต้นปีนี้ต้นปีนี้ปุ๊บงานเข้าเลยครับมันโดนเต็มๆเลยครับแล้วก็โดนเรื่องคอนเสิร์ตโดนเรื่องอะไรด้วยครับ
ท่านชายในสายหมอกนี่เป็นรีเมค
ใช่ครับเป็นรีเมคจาก10 ปีที่แล้วครับที่อ้ำอธิชาติเขาเป็นคนเล่นครับ
เป็นไงบ้างคะกลับมารับบทของพี่อ้ำ
ยากมากครับ ความจริงแล้วพูดได้เลยครับว่าบทนี้เป็นบทที่ เรามีความรู้สึกว่าเล่นไปแล้วเนี่ยเป็นห่างตัวเราที่สุด เป็นห่างห่างห่างแล้วก็ยากเล่นได้ยากมากด้วยคำพูดแล้วก็วิธีจัดตัวเองเป็น character ค่อนข้างที่จะยากครับ
เกรงไหมคะกลัวจะโดนเปรียบเทียบกับพี่อ้ำหรือเปล่า
ไม่นะครับเพราะว่าความจริงแล้วของพี่อ้ำเนี่ยคือตอนดังมาดังมากด้วยแล้วนั่นเป็นหมายถึงว่านั่นนี้เป็นรีเมคด้วยเป็นยุคนี้ด้วย เราก็มีเทคโนโลยีเราก็มีอะไรที่มันพอที่จะช่วยเรา <laughs> ใช่ไหมมันก็เลยความจริงกดดันไหมไม่นะแต่ว่าเราก็ต้องทำให้ดีครับ
อ่ะพี่
เกี่ยวกับละครเวทีบ้างเลยยา
หลุย เออ
เห็นหลายๆคนก็จับตามองว่าจะมีเราได้รับเชิญเข้าไปเล่นละครเวทีเรื่องนี้หรือเปล่า
สำหรับตอนนี้นะครับตอนนี้มันยังไม่มีนะครับหมายถึงว่าผมก็เข้าไปคุยกับพี่หน่องเรื่องอื่นวันที่แล้วแต่ว่า เขาก็มีเอ่ยว่ามีนะเรยาที่จะมีแบบมีละครเวทีอย่างนู้นอย่างนี้แต่ว่ายังไม่ได้โดนเชิญตัวไปครับ
พี่หลุยครับทางคุณไผ่เขา
แต่ว่าถ้าเป็นละครนี่คือ
ทางคุณไผ่เขาได้มีการติดต่อให้เราไปเล่นละครไหมครับเพราะว่าทางพี่ชมพู่ก็ได้เล่นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยของเราก็
ทางไหนนะครับ
คุณไผ่เขาเพราะว่าเป็นคนทำละครเวทีเลยา
ครับ อ๋อก็ เขามีแค่พูดถึงครับแต่ว่ายังเขามีแค่พูดถึงครับแต่ว่ายังไม่ได้มีเหมือนกับชักชวนแบบเป็นจริงเป็นจังว่าแบบเฮ้ยคุณว่างเมื่อไหร่เช็คเรื่องคิวหรือว่าคุณสนใจไหมหรือยังไม่มีครับแต่ว่าเขามีแค่บอกกันเกินว่ามีละครเวทีเรื่องเรยาครับ
แล้วถ้าเกิดเขาทาบทามมาจริงเราจะ
สนใจไหมครับ
ผมก็ว่าละครเวทีเราไม่เคยเล่นด้วยแล้วผมเป็นคนที่ชอบลองอะไรแปลกๆอยู่แล้วคืออยากลองอะไรใหม่ๆอยู่แล้วครับก็เลยผมว่าน่าสนใจดีนะครับแต่ว่าเราก็ต้องดูเรื่องเวลาดูเรื่องอะไรด้วยว่าเราต้องมีเวลาให้กับการซ้อมค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกของเราแล้วก็ เราไม่เคยทำมาก่อนมันตื่นเต้น
ค่ะโดยส่วนตัวพี่หลุยส์คาดหวังที่จะได้เล่นละครเวทีเรยาเดอะมิวสิคัลไหมคะเพราะว่าพี่ชมพู่ก็ได้รับทาบทามไปแล้ว
เมื่อวานไปสัมภาษณ์
ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะหมายถึงว่าผมก็ไม่อยากที่จะคาดหวังอะไรมากเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราคาดหวังแล้วก็เราไม่ได้ไปเล่นเราก็เสียใจอะเนาะเราก็เลยเดี๋ยวเรารอทางผู้ใหญ่ดีกว่าให้เขาลองดูเนื้อเรื่องว่าตัวตีเล็กเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีไหมหรือว่ายังไงถ้าจำเป็นเดี๋ยวเขาก็ติดต่อมาเองอะครับ
เมื่อวานไปสัมภาษณ์พี่หน่องมาเหมือนพี่หน่องพูดประมาณแบบว่ากำลัง fitting หานักแสดงอยู่คนก็เลยมองเออพี่หลุยน่าจะไปอยู่ในละครเวทีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกน่าจะมีเหรอฮะอ้าวแป้วผมเพิ่งเจอพี่หน่องไปอาทิตย์ที่แล้ว <laughs> เดี๋ยวอันนี้ผมก็ต้องรออ่ะผมก็ต้องรอเขาผมทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน
ถ้าได้เล่นจริง
ผมว่าก็น่าจะสนุกนะ <laughs> แต่ว่าขอเวลาซ้อมค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงเพราะว่าเราเองก็อยากที่จะให้ผลงานมันออกมาดีด้วยแล้วก็เป็นครั้งแรกอย่างที่บอกมันจะเป็นครั้งแรกที่เราขึ้นวงละครเวทีนะ
หรือ
ตื่นเต้นนะ
เกี่ยวกับเรื่องคอนเสิร์ตบ้างใกล้ถึงเต็มทนแล้วตอนนี้
ครับ
ซ้อมหนักขนาดไหนคะ
ผมเรื่องซ้อมนี่ตอนนี้เราก็ได้ซ้อมกับวงไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทางพี่ผีเขาก็ หนักไปทางพี่ผีค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เขาจะมีเรื่อง pyrotechnic เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมากเหมือนกับว่าเรื่องลูกเล่นบนเวทีจะเยอะ
อืม
เขาก็เลยพยายามที่จะให้เราลืมภาพเก่าไปคือคอนเสิร์ตครั้งที่แล้วที่เราเล่นไปเนี่ยเขาบอกลืมมันไปซะแล้วก็คราวนี้เราก็คือต้องก่อตัวขึ้นมาใหม่ซึ่งผมมีเวลาอยู่ประมาณ2 อาทิตย์
อืม
ที่จะต้องก่อขึ้นมาใหม่
ค่ะแล้วแบบว่าต้องฟิตเต็มที่หรือเปล่าเพราะว่าน่าจะเต้นมากขึ้นกว่าครั้งที่แล้วเยอะเลย
ใช่ครับความจริงแล้วเรื่องการเต้นเนี่ยครั้งที่แล้วนี่ก็ถือว่าเต็มไปแล้วอันนั้นเกือบเป็นลมแล้วนะ <laughs> ผมว่าถ้าเต็มกว่านั้นผมว่ามีคาเวทีแน่แต่ว่าเรามีลูกเล่นอื่นที่เขาอยากจะให้เข้ามากับการเต้นด้วยก็คือว่าอาจจะมี เกือบหลุดแล้ว <laughs> พูดไปพูดมาเกือบหลุดเองเลยเห็นไหม มันมีลูกเล่นบนเวทีเยอะครับแล้วเราการที่เราจะเต้นหรือว่าการที่เรา formation ที่เราจะเต้นเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับลูกเล่นในเวทีด้วยมันก็เลยจะทำให้มันดูเหมือนกับมันเยอะขึ้น
ใกล้จะถึงคอนเสิร์ตแล้วพอจะบอกแขกรับเชิญอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับพอจะแง้มๆบอกนิดนึงแบบคนที่อยากจะลุ้นอะไรอย่างนี้
ได้ครับ บ้าจะบอกได้ไง <laughs> ผมบอกไม่ได้ดิ
อักษรย่ออะไรอย่างนี้
บอกไม่ได้อักษรย่ออย่าเลยเพราะว่าผมว่าถ้ามีเอาอักษรย่อมาปุ๊บพี่ก็รู้เลยแหละว่าน่าจะเป็นใครเพราะมันก็ความจริงแล้วก็ไม่ได้ยากก็อยู่ใน IS ออกมายุคเดียวกัน
เรียกว่าทุกคนจะได้เห็นการ comeback ของคนที่เป็นแขกรับเชิญอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อาจจะครับแล้วมีคนหนึ่งเขาก็ช่วงนี้เขาก็เริ่มมาแล้วครับคือเห็นทางทีวีค่อนข้างที่จะบ่อยแล้วครับ
อะไรนันวาหรือเปล่า
ค่ะแล้วขา
อ่า
ใครนะ
อะไรนันวาหรือเปล่า
ไม่รู้
แล้วตอนนี้ขาหาย100%แล้วค่ะ
อะไรนะครับ
แต่ว่าจัดเต็มการันตีว่าจัดเต็ม
การันตีครับว่าจัดเต็มแล้วก็หลากหลายครับเพราะว่าแขกรับเชิญของเราก็ไม่เหมือนกับแรปเตอร์ จ๋า อาการ
อาการขาหาย 100%แล้วหรือยังอะ
อ๋อ ตอนนี้ยังไม่ 100% ครับคือเราก็ต้อง มีการดามขาแล้วก็ยัง มีการฉีดอยู่เรื่อยๆเพื่อที่จะบรรเทาความเจ็บเมื่อเวลาเราซ้อม
ไม่เป็นอุปสรรคต่อคอนเสิร์ตครั้งนี้
มันเป็นปัญหาหรือเปล่าไม่ครับเราก็พยายามที่จะไม่ให้มันเป็นปัญหานะหมายถึงว่าเราก็มีวิธีอื่นเพื่อที่จะให้มันทรงตัวหรือว่ามีการช่วยเราทรงตัวให้เราไม่เจ็บให้ไม่ให้มันไปไม่ให้มันหนักมากกว่านี้
แต่ก็ไม่ได้มันหายไม่ทันวันคอนแน่นอน
ต้องหายครับตอนนี้หายตอนนี้ความจริงตอนนี้ก็หายแล้วฮะแต่ว่า ถ้าเราซ้อมเต็มตอนนี้เราก็ยังซ้อมเต็มไม่ได้เพราะว่าถ้าเราซ้อมเต็มปุ๊บวันจริงเนี่ยมันก็จะล้ามันก็จะเจ็บตอนนี้เราก็คือเราซ้อมได้แต่ว่ามาประมาณ 70% ครับ
พี่นุ่นหวาน
แต่วันรอวันจริงครับวันจริง120เลยครับรอบแรกคาเวที
เออ
เออพี่นุ่นหวานใจเลย
ครับ ครับเอาว่าง่ายครับ อ๋อเขาดู อ่า เรื่องนี้แหละฮะความจริงเขาก็ดูแลเขาคือเขาก็พยายามที่จะดูแลกับผมอยู่ตลอดนะหมายถึงว่าเขาพยายามที่จะดูแลว่า เรื่องการกินเราก็ไม่อยากที่จะให้มันกินเลยเกินไปเพราะว่าถ้าน้ำหนักตัวเราขึ้นมันก็จะต้องรองน้ำหนักมากขึ้นขามันก็จะกระทบไปด้วยเขาก็พยายามที่จะเหมือนกับระวังเรื่องการกินหรือว่าอะไรอย่างนี้มากกว่า
ค่ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณนะ